สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมค่ะ แขนสามส่วนค่ะ ลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ เสื้อลูกไม้ฝรั่งเศสค่ะลายที่แม่ค้าใส่เรียกว่าลายไทยกนกนะคะ ลายไทยกนกแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังจากคุณลูกค้า ผ้าถุงเป็นผ้าถุงเป็นผ้าไหมแพรวานะคะ อัดผ้ากาวแล้วค่ะ แล้วก็เป็นผ้าถุงตัดป้ายนะคะ เอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้ค่ะ คุณลูกค้านี่นะคะผ้าถุงผืนละสี่ร้อยเก้าสิบค่ะ เนี่ยค่ะ ยาวๆแบบนี้เลยนะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วแบบนี้จ้ะนี่อย่างนี้นะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าหนาค่ะ เวลาเราใส่ก็จะเป็นแบบนี้เลย เวลาเราใส่ก็คือจะดูแบบไม่ได้บางมากคุณลูกค้า เวลาใส่แล้วสวยแบบนี้ค่ะ ตัดเข้ารูปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าติดตะขอก็คือใส่ได้เลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะป้ายซ้ายป้ายขวาก็ได้แล้วแต่เราเลยแล้วแต่ถนัดนะคะ แล้วแต่ถนัดอ่ะอันนี้แม่ค้าป้ายแบบที่แม่ค้าถนัดให้ดูนะคะ แล้วเวลาเราใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เสื้อมีไซส์สามสิบแปดจนถึงไซส์สี่สิบหกค่ะ ราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทผ้าถุงผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทแบบนี้นะคะ จัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ เสื้อมีไซส์สามสิบแปดจนถึงไซส์สี่สิบหกค่ะ สีที่แม่แม่ค้าใส่คือสีขาว ลายที่แม่ค้าใส่คือลายไทยกนกนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ นะคะ รับทั้งชุดก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางได้นะคะ หรือรับแต่เสื้ออย่างเดียวก็ หนึ่งพันสามร้อย บาท หรือรับแต่ผ้าถุงเดียวก็ผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แบบนี้นะคะ เวลาลูกค้าใส่ก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ เวลาสั่งก็เสื้อลายไทยกนกนะคะ สีขาวนะคะ ลายไทยกนกก็จะเป็นลายถี่ๆแบบนี้ลูกค้าลายสวย เสื้อเป็นสินค้าในร้านเรานะคะ เป็นสินค้าในร้านเราพร้อมส่งพร้อมดูแลลูกค้าค่ะ ลูกค้าเวลาซื้อสินค้าในร้านเนี่ยลายก็จะแปลกลายก็จะแปลกลายก็จะสวยจะไม่เหมือนลายที่ขายทั่วๆไปนะคะ เวลาเราใส่แล้วก็จะดูแบบนะดูสวยดูหรูดูแพงเลยนะคะเนี่ยค่ะ เราเสื้อสีขาวนะคะ เราสามารถใส่กับผ้าถุงได้ทุกสีเลยนะคะ ไม่ได้ใส่แต่สีขาวอย่างเดียวคุณลูกค้าจะใส่กับสีอะไรก็ได้อย่างแม่ค้าใส่กับสีม่วงให้ดู สีม่วงนะคะ ก็ได้นะคะ คือเสื้อสีขาวใส่กับผ้าถุงได้ทุกสีคุณลูกค้าจ๋าแล้วป้ายซ้ายป้ายขวาก็ได้แล้วแต่เรานะคะผ้าถุงเป็นผ้าถุงป้ายก็ผืนละสี่ร้อยเก้าสิบแต่ถ้าเราซื้อพร้อมเสื้อแบบนี้ค่ะแม่ค้าลดให้เหลือผืนละสี่ร้อยแต่ถ้าลูกค้าต้องการผ้าถุงซิปหลังแม่ค้าก็มีบริการนะคะ มีบริการค่ะผืนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สมมุติลูกค้าซื้อเสื้อนะคะซื้อคุณแม่สีขาวผ้าถุงแบบนี้นะคะ หรือว่าจะซื้อเป็นเซ็ตทั้งคุณพ่อคุณแม่พร้อมด้วยเลย ก็ที่ร้านเราเสื้อผู้ชายก็มีดูแลนะคะ คุณลูกค้าเผื่อท่านใดที่ว่ามีงานนะคะ ที่เราใช้งานบุญอ่ะเสื้อสีขาวนะคะ แบบนี้ อ่ะชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนเสื้อคุณพ่ออยากได้เสื้อให้คุณสาด้วยนะคะ ที่รักอยากได้อยากให้คุณสาใส่เสื้อด้วยนะคะ ก็เชิญได้เลยนะคะ เสื้อสามีก็ เสื้อที่รักก็ตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะคุณลูกค้าเสื้อผู้ชายเป็นผ้าไหมนะคะตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะเป็นไหมแท้นะคะนี่เลยนะคะสมมติเสื้อคุณแม่สีขาวเสื้อคุณพ่อสีครีม นะคะเนี่ยค่ะใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเสื้อคุณแม่ชุดคุณแม่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเสื้อคุณเสื้อคุณพ่อ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะเสื้อคุณแม่ชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะชุดนี้ สามพัน ชุดนี้ สามพัน บาทนะคะเรียบร้อย ค่ะชุดนี้คือ สามพัน บาทเรียบร้อยเลยได้ทั้งเสื้อคุณแม่เสื้อคุณพ่อนะคะเรียบร้อยอย่างนี้เลยไม่ต้องไปหาแล้วนะคะว่าไปหาที่ไหนสวยไปหาที่ไหนที่ไหนสวยที่ไหนที่ดีนะคะเชิญได้เลยร้านดาวบูติคค่ะยินดีให้บริการนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ